คือมาได้
สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมกับสามเฒ่านี่มาแต่ไสเนา
อืม
สามเฒ่ามาแต่ไสน้อมาแต่โนนคูน
ะนี่เนาะมาฮอดหลังเวที สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่คร
ครับผมสวัสดี
สวัสัดีจ้
บสวัสดีครับ
ครับ
า <chuckles>
มาตาหุ่นละบ้านหนองบะเกลือบ้านหนอง
บ้านหนองมะเกลือโนนคูน
บ้านหนอง
มะเกลือ
น่ะ
มะเกลือ โนนคูน
ไกลจากนี่บ่งี้บ่
ตำบลโนนค้ออำเภอโนนคูน
เอาเปิดหน้าเปิดตาให้เบิ่งดูบัดที่นี่ให้พี่น้องเฮาได้เห็นหน้าเห็นตาเบิ่งดูแม่นจากพี่น้องโนนคูนอีหลีบ่
โอ้เปิดครับ โอ้ย บัดนี้เนาะ
<chuckles>
นาน
นี่ล่ะ นี่ล่ะ <laughs>
เออ
ผู้เดียวนี่ล่ะ
เอาอันแต่เก่าทำมาหากินอยู่ไสก่ออีพ่ออีแม่เฮา
นำไปฮอดหมอชิต
อยู่ ขายลอตเตอรี่อยู่ อั่นจรัญ
จรัญ
13
13
คร
จ้า
จัรัญสนิทวงศ์ติ
บ
บ้านเกิด
จ้า
จรัญสนิทวงศ์
เมื่อนอนเพิ่นอยู่โนน
ซอย
13
คูนน่ะ
13อีแม่อีพ่อกลับมาจักมื้อแล้วครับเนี่ย
อยู่ มาแต่วันที่9 เนาะ
มาตั้งแต่วันที่ 9
อืม
แต่ผู้นี้เป็นคนพิจิตรเดะค่ะเนี่ยแต่ว่ามาได้
อืม
เอาคือยังเว้าหลายออกลาวคล่องแท้
คนศรีเกษ
เอ้ยก็นะ
<laughs>
มาหัดเอาว่าหั่นนี่จังว่า
ติ
นี่ล่ะ ก็เลยว่าอยากจะ
ลูกสาวเพิ่นสิขึ้นม.
มา ออดิชันนี่ล่ะ
4ล่ะ
โอ
ลูกสาวเพิ่น
้คุณแม่อยากสิมาออดิชั่นอยากสิเป็นนักร้องคือจั่งลูกสาวพะนะว่า
<laughs> จ้ะ
เออ
ออดิชั่น <laughs> เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีนี่
เออ <laughs> อยากสิมาออดิชั่นคือลูกสาว
โอ้ยคักเนาะ
คือจั่งอุ๋งอิ๋ง
แม่นอยู่ค่ะ หอบฝันมาหลังฮ้านค่ะ
หอบฝันมาหลังฮ้านคนเฮามันต้องมีความฝันเนาะแม่เนาะคันนอนหลับลงคันบ่ฝันนี่ซ้ำตายแล้วเด้อคนเฮา
<chuckles>
เพิ่นน่ะเป็นอดีตอันนี้เป็น
หือ
เพิ่นเรียนอยู่กรุงเทพนะครับ เรียนอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่9ขวบ
อืม
เรียนดนตร
เรียนโรงเรียนสอนคนีตาบอดค่ะ
สอนคนตาบอดเรียนดนตรีเรียนร้องโดยเฉพาะ
เรียนร้องเรียนดนตรีเรื่อง
เออ
คือจั่งน้องแม็กกี้น้องต๋อมเนาะ
ค่ะ
น้องต๋อม
ก็เป็นอันนี้ล่ะเป็นเพื่อนนำเพิ่นหมู่เพิ่นทางเฟซนี่ล่ะ
ติโอ้ทักทายกันรู้จักกันทางเฟซอยู่ติกับน้องต๋อมกับน้องแม็กกี้
แต่กี้ เนาะรู้จักอยู่ครับผม
ค่ะ
อ๋อเอา
จั่งว่าเริ่ม
ทักทายกันอยู่
เพิ่นก็เลยมาเล่นนำหลังเวทีว่าอยาก
จั่งว่า
มาเล่นนำ
มาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนำพะนะ
แม่นค่ะ
เคยไปหาน้องเทื่อหนึ่งอยู่ไสก่อแม่
อยู่หมอชิตค่ะ ตอนนั้น
ไม่ไหวนี่ติแม่นบ่
เออหมอชิต
แม่น
รอบสุดท้ายบางคนนางอังนี่ติ
2เนี่ยไวๆเนี่ยวันที่เท่าใดเนาะ
แม่นค่ะ วันที่เท่าใดน้อจื่อบ่ได้
วันที่เท่าใดบุบางนึงก็จื่อบ่ได้คือกันล่ะหมู่ผมก็ได้เออใหม่
วังไวๆนี่ล่ะวัง
ไวไวนี่ล่ะ
ล่าสุดนี่ล่ะ
ล่าสุดนี่ล่ะครับ
จื่อบ่ได้แล้ว
อืม คิดจั่งใดจั่งอยากไปหาน้องเอาบัดนี้เอา
โอ้ยก็เพิ่นมาไกลแล้วเนาะก็เลย
มันแบบ <chuckles> เพราะว่า
หือ
ว่า
มันวัยเดียวกันกับลูกสาวอะค่ะ
อ๋
เออ
ไล่ไล่กันกับลูกสาวอะค่ะ
อ แรกเริ่มเดิมทีนี่ก็คือติดตามสาวน้อยมาแต่ใดบ่แม่
ติดตามมา
ติดตาม เริ่มตั้งแต่ติดตามตอนพ่อแหลมมาอยู่ค่ะ
อื
แต่ว่าตอนนั้นก็บ่ทันได้เบิ่งแบบ
ม
บ่ทันได้ฟังแบบจริงจังเนาะค่ะ
บ่ทันเป็นจริงเป็นจังบ่ทันเป็นตุเป็นตะบ่ทันได้ตามทุกคลิปคือจั่งอั่น
ค่ะ ค่ะ
คลิปนี้หลังจากนั้นพอน้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่นี่จั่งได้ตามเป็นเรื่องเป็นราว
เริ่มมาเรื่อยเรื่อยก็คือเห็นแบบบอสให้โอกาสน้องต๋อม
ครับ
น้องแม็ก
อืมจ้ะ
กี้อะค่ะ ก็เลยอยากฟังมาตลอดเลยอะค่ะ
แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นอันนั้นก็สิได้น้องต๋อมกับช่วงน้องแม็กกี้ที่เข้ามามันเป็นช่วงโควิด
โควิด
ช่วงที่ไปไสบ่ได้
นั่นแหละค่ะ ค่ะ
บัดทีนี้ซุคนก็สู่พึ่งพาอาศัยบอสเลาก็เลยเอาเห็นความสามารถของน้องผู้หนึ่ง
ค่ะ นั่นล่ะ ก็เลย
ซึ่งมองบ่เห็น
แล้วก็
ก็เลยว่าเอาจั่งซี้แม็กกี้คันบ่มีหม้องไปหม้องมาอ้ายก็บ่ได้ไปไสคือกัน
ค่ะ
คันจั่งซั้นมีความสามารถตัวนี้ก็คือเรามาเฮ็ดรายการแมวล่าพาเพลิน ที่ไปที่มาของน้องตอมกับน้องแม็กกี้น่ะ ก็เลยมาเล่นดนตรีให้ซึ่งว่าเลามีความสามารถอีหลีเลาเล่นได้ทุกชิ้น
โอ๊ยคัก
เออ
คักอยู่ดอก
คัก
อาจารย์แม็กกี้นี่บัดทีนี้ก็พอดีเพิ่นก็เลยไปรู้จักกับน้องต๋อม
<chuckles>
ก็เลยพากันมาร้องมาลำก็เลยมีความผูกพันฐานะเป็นพี่เป็นน้อง
ครับติดตามเพิ่นทั้งสองคนนั่นล่ะ
ครับก็เลยได้มา
ยอมรับว่าที่แรกนั้นบ่เคยมักหมอลำค่ะ
ครับ
บ่มักหมอลำ
เบิ่งแต่ลิเกบ่
อืม
มันแบบมักแต่ละครน่ะค่ะ มักแต่ฟังแต่หนัง ฟังแต่ละคร
อ๋
เออดูแต่หนัง
เนาะแต่กี้
อนั่นล่ะช่อง
บ่มักหมอลำ
อันนี้อีแม่เราโทษทีนะครับอีแม่สายตาบ่เห็นคือกันแม่นบ่แต่เกิดเลยติแม่
ผู้นี้บ่
แต่เกิดเลยค่ะ
อ๋
ผู้นี้บ่เห็นเลย
เพราะว่า
อ
แม่นั่นเป็นหัดเยอรมันค่ะ
อ๋อตั้งแต่เราอยู่ในท้องมันก็เลยติดเชื้อมาถึงลูกเนาะ
แต่ว่าของ จ้ะ
เออ
ของผู้นี้
หัดเยอรมันนี่คือหยังฮึเอาภาษาบ้านเรา
จั่งใด
มันสิเป็นไข้ออกตุ่มติแม่นบ่ก็ฮึแม่
ก็มัน
เขาเรียกว่าอะไร
สมัยคือไข้ทรพิษติแม่นบ่ไข้สูงบ่
บ่รู้คือกันค่ะ แต่ว่าแม่ก็
มันมีผลส่งไปฮอดลูกอยู่ในท้อง
ฮอดลูกในท้องค่ะ
อื ม
มัน บางคนก็สมองบ่สมประกอบ บางคนก็
จ้ะแต่ว่าไคแน่ว่าแม่เกิดมาสมบูรณ์เนาะบ่เพียงแต่ว่าห
ค่ะ
ตาบ่เห็น
ายไปตั้งแต่ตาซื่อๆเอามีความรู้สึกหลังจากของหาน้องต๋อมน้องแม็กกี้แล้วบัดทีนี้
ค่ะ
มาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วบัดทีนี้
โอ๊ยมันวัยเดียวไล่
อืม
ๆ กันกับลูกสาวเนาะ ลูกสาวก็กำลัง ม. 3 นี่ล่ะค่ะเนี่ย
อ๋อจ้ะ15 16นี่เนาะ
อั่น ก็เลยแฮ่งมักพู้นล่ะ <chuckles>
เอ อ
แบบ
ได้ยินเสียงเจ้าของก็เป็นนักร้องอยู่แล้วว่าง่ายๆโลดอีแม่เรานี่เป็นต้นทุนก็คือมีเป็นนักร้องอยู่แล้วล่ะไป
อืม เออ
เออ ก็เลยมีความเอาถามลูกสาวผู้นี้เป็นจั่งใด
ก็
ในการร้องของลูกเดะว่าวิจารณ์มาเพราะว่าแม่ก็จบโรงเรียนนี้มาโดยเฉพาะแล้วล่ะ
รู้สึกว่า เพิ่นเสียงบ่ดีปานใดดอกค่ะ แต่ว่าผู้นี้ก็มักฟังเสียงเพิ่นน่ะค่ะ
จ้ะก็ว่าง่ายว่าเสียงมีเอกลักษณ์
เสียงบ่ม่วน ค่ะ
นี่เอกลักษณ์
เสียงมีอำนาจแม่นบ่แม่แม่ว่าคือผมว่าบ่
เสียงบ่ม่วนแต่ว่า แม่นอยู่ค่ะ
เออ
มีอำนาจ
ฟังยามใดแล้วข
ผมก็ได้เว้าตลอดเลยว่านางก็บ่ได้เสียงดีเกินหมู่แต่
นคิงลุกยาวๆ
อืม
ว่ามีความแปลกก็ตรงเสียงที่มีอำนาจ สามารถร้องขึ้นแล้วคนมองกลับได้แม่นบ่แม่
ใช่
แม่นค่ะ
เออนี่คือเสียง
เคยเปรียบเทียบใส่กันแล้วกับคนร้องเพลงเดียวกันนี่แหละ
เคย เออ
แม่น
มันบ่คือนะ มันแบบ มันบ่
บัดนี้นี่ประทับใจสามความประทับใจหาลูกสาวหม้องที่ไปหาอยู่หมอชิต
แม่นค่ะ
ตั้งใจไปมื้อนั้นคือตั้งใจไปเบิ่งน้อง
แม่นค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ใช่
แต่ปรากฏว่าเข้าไปบ่ได้
เข้าไปบ่ได้
มื้อนั้นเข้าไป
อืม
เข้าไป
ช่วงเพิ่นทดสอบเนาะทดสอบ
เออ
หน้าเวทีหรือหลัง
เสียงเนาะ
ช่วงทดสอบ
เวทีพ่อ
แต่เข้าไปได้อยู่
เข้าไปได้
เออ
แต่ว่าอยากไปหาหลังเวทีเข้าไปบ่ได้
อยากไปหาหลังเวทีนั่นเข้าไปบ่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ว่าสิไปหาหลังเวทีไปบ่ได้
อีแม่ขนาดตาบ่เห็นหุ่งนี่ยังสิไปเบิ่งอยากไปเบิ่งเสียง
ครับโอ๊ยบุกไปจนได้
<chuckles> ค่ะ
เอ
<chuckles>
อ
ของผมนี่พอเห็นหุ่งแหน่
ครับ
พอเห็นหุ่งแหน่แต่ว่า
โอ้ยอีพ่อนี่ก็บ่ชัดเจนคือกันติ
บ่ชัดเจนครับผมเค
อ๋อ
ยแบบว่า
ไปละเคยไปรักษาเคยไปหาหมอเบิ่งบ่
เรียนร่วมหนังสือตาดีมาก่อน
โอ้เคยรู้นั่นอยู่แต่ว่าว่าไงว่ามันตามวัยเนาะ
ตั้งแต่ป .1 ฮอด ม.3 พู้นล่ะ
ครับ ตาเริ่มสินั่น
บัดนี้ก็มา แนมบ่เห็น5 ปีกำลังมาแนมเห็นเดะนี่
เลามอง
ติ
เลาบ่เห็นมาตั้งแต่ปี57อะค่ะจนฮอดปี
ครับ
เว้าอีหลีพ่อก็บอดคือกันติช่วงนั้นน่ะ
61 จ้ะ
มาบ่เห็น5 ปี
กำลังมาเห็น
มันเป็นอันนี้นะมันปกติมันก็เลือนลางอยู่แล้วล่ะสายตาบัดนี้
ครับ
ต้อกระจก
ก็มา เป็นต้อกระจก
ต้อกระจก จ้ะ
มันก็ค่อยหรี่ลงหรี่ลงหรี่ลงจนกระทั่งบ่เห็น
อืม อ้าวมื้อนั้นเว้าเรื่องหมอ
ย่างขายของแล้วก็ไปย่าง ฟุตตกฟุตบาทย่างชนเสาไฟฟ้าอยู่กรุงเทพล่ะอยู่พนิทนน่ะครับผม
อ๋อ ลงมามันมีฝนผ่านมานิดหนึ่ง ก็เย็นดีคือกันล่ะ
อืม
ก็
ความประทับใจมื้อนั้นก็คือเข้าไปหา อยู่หมอชิต
จ้ะ
ทันได้มิกซ์เสียงทันได้หยังไปมื้อนั้นเห็น
มื้อนั้นเพิ่นได้เฮ็ดหยังบ่
ทันได้ขึ้นร้องไป
มื้อนั้น มื้อนั้น
เพิ่นได้ร้องเพลงบ่
ร้องเพลงไปแม่
ยังเนาะ
เออเอาบัดนี้ก็เลยเข้ามาหลังฮ้านบัดทีนี้ผมฟังทีแรกก่อนสิอัดคลิปนี่คือคุณแม่ว่าประทับใจพอมาเห็นอีหล่าน้อยเพิ่นว่าจั่งใดมื้อนั้น
ยัง ก็เพราะว่า
เพิ่นว่าหยังเกาะ
เพิ่นบอกว่า พ่อกับแม่คือมาได้
อืม
อืม
พ่อกับแม่มาจั่งใด
อ๋อ
ก็เลยว่า แม่มากับหมู่ มีคนพามา
อืม
แม่ก็เลยมา
จ้ะ
ก็เลยบอกเพิ่นว่า อีหล่าสู้เอาเด้อ จักบ่รู้สิเว้าจั่งใดเนาะ <chuckles>
อืม <chuckles>
บัดนี้เพิ่นจะให้กอด
แม่ อั่น ก็กอด ก็กอดเลยล่ะ <chuckles>
เด้อ
เออ <chuckles>
เพิ่นกอดเพิ่นกอด เพิ่นกอดก่อน
ให้แม่กอดแหน่เออเพิ่นกอดก่อนติ
เออเออ เพิ่นกอดก่อนจ้ะ
เออก็ก้มมากอด
โอ
ก้มมากอด
้
ก้มมาเพิ่นก็กอดซบโอ๊ย
บัดนี้
อืม
ก็เอาเงินให้เพิ่นเนาะ เอาเงินให้เพิ่น
อืม
เพิ่นว่าสิเพิ่น
100 เออ
นางก็น่ารัก
ตอนแรกว่าสิบ่เอา
จ้ะ
เพิ่นก็ว่าแม่เอาไว้ใช้ซะ
เดะแม่
เพิ่นว่าเนาะ
อืม
<chuckles>
โอ้นางก็รู้จัก
นี่ล่ะ
ก็เลยว่าพ่อกับแม่ตั้งใจ
นางรู้จักความตั่วเนาะ
แม่เอาไว้ใช้ซะ
แล้ว ก็
อืม
อีนางเอาไว้ซะลูกบ่เป็นหยัง
เคย
แม่ก็
อืม
ตั้งใจมาหาอีนาง
เว้าม่วนม่วน
อีนางสู้เอาเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
ก็เลยว่าเนาะ
อืม
เพิ่นได้กอดเพิ่นได้ขนคิงลุกยาว
<chuckles> แม่น
อืม
น้ำตาสิไหล <laughs>
<laughs>
นางเว้ารู้จักความเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นเว้าแบบนี้ล่ะ
เออ รู้จักถามเนาะสาเด็กน้อยก็
ประสาเด็กน้อยก็เว้า
อืม
จักถามว่าอีแม่มาจั่งใดไปจั่งใด
แม่มาจั่งใด
เออ
เออ
อืม
บัดทีนี้นาง
แม่
จักฮอดว่าเอา
กอดก่อนเลยติ
คนใส
เงินไว้
บัดนี้เอ้า
จ้ะ
ซะบัด
เออ
เพิ่นกอดก่อนเลย
อื
บ่ต้องเอามาให้
ม
อั่นบัดติ
อีหล่าเดี๋ยว เดี๋ยวระวังอีหล่าสิตกเด้อลูก ก็เลยบอกเพิ่นเนาะ
อืม จ้ะ
เดี๋ยวแม่ไปย่างเลาะก่อน ก็เลยว่าเนาะ
บู๊ย
แม่ไปหาย่างเลาะก่อน
อืม
บางเที่ยแม่อาจอยากสิเต้นนำ
เออ
อืม
<laughs>
ก็ย่างถอยออกมานะครับ
<chuckles> จ้าเพิ่นว่า
ถอยออกมาก็มาเต้นอยู่หน้ามิกพี้ล่ะ
เออ ติอีแม่ก็ไปเต้นนำหมู่ติบัดนั้นก็
เต้นอยู่หน้าวิก
มา
ดาย
แม่นค่ะเต้นอยู่
เต้นอยู่หน้ามิกโดนเติบอยู่
ป๊าดคนก็
เต้นอยู่สองคนอยู่หั้นหน้า
หังอั่งอะ
เต้นอยู่สองคน
มิกนั่นล่ะ
นี่คือความประทับใจที่อีพ่ออีแม่เราอยากมาเห็นลูกสาวอยู่บ้านเนาะเพราะว่าไงว่ามันใกล้บ้านแล้ว
ค่ะ
คนก็เริ่มมาบัดนี้
ค่ะ
กลับมายามบ้านแล้วก็เลย
มันก็เลย
อยากกลับมาเล่นนำนางอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นค่ะ
ก็เลยมาหาแต่วันพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เลยมาหาแต่วัน
ตั้งใจจะมาออดิชันนั่นล่ะ แต่ว่าคันบ่ได้ออดิชันก็บ่เป็นหยัง
ยังเว้าความเก่าอยู่
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
ร้องโชว์แม่ร้องโชว์ทั้งประยุทธ์พาร้องโชว์
เอาลองโชว์ซะเดี๋ยว audition ดอก เดี๋ยวสิบ่มีคนไปขายของนำอยู่กรุงเทพเดะ
อา
อา
เผื่อเพิ่นนั่นเพิ่นสิรองรับพี่
เอาคันพี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนครับพี่น้องไป สนับสนุนตลาดลอตเตอรี่
ครับผมอยู่
เนาะลอตเตอรี่อยู่ที่
สถานีรถไฟฟ้า MRT จรัญ
จรัญ 13 ค่ะ
13
สถานีแม่จะนั่งอยู่หั้นทุกมื้อเนาะ
นั่งอยู่หน้าเซเว่
จ้ะ
ทุกๆมื้อ
นเนี่ยแหละครับ
หรือก็
นั่งหน้าเซเว่น
ช่วงที่หวยบ่ทันใกล้ออกก็สิบ่ทันได้ไปหรือไปซุมื้อ
ก็ไปป้วนเปี้ยน ป้วนเปี้ยนอยู่หั้นล่ะค่ะซุมื้อ
จ้า
ใช่
ค่ะ
อ๋อ เป็นนั่นเลยเนาะ
<chuckles>
ก็ปกติก็สิอันนี้ล่ะ ช่วงนี้เขาบ่ได้มาสงกรานต์นี่ บ่ได้มาเที่ยวสงกรานต์ก็สินั่งอยู่หั้นล่ะตอนนี้
ครับ
นั่งอยู่หน้าเซเว่นอยู่
ครับ
ซอยพุทธิทน
นี่คือความประทับใจของผู้เฒ่า
ค่ะ
อีแม่นี่ก็ไปมาแต่นำกันบ่ครับ อีแม่อยู่ทางหลังเรานี่
บ้านอยู่บ้าน
โอ้อยู่บ้าน
อันนี้ผู้
แม่ป้าอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อ๋
ค่ะ
ผู้นี้ผู้เป็นเอื้อย ผู้เพิ่นเลี้ยง
อ
เลี้ยงลูกสาว
ลูกสาวให้
เลี้ยงลูกสาว
เพิ่นน่ะ
จ้า
ให้
เพิ่นดูแลลูกสาวให้
โอ้ลูกสาวอยู่บ้าน อยู่โนนคูนพี้
ผู้ลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอีพ่ออีแม่ทั้งสามเด้อ มาให้กำลังแรงใจ อยากมาเห็นลูกสาวหล่าอยู่หลังเวทีว่าซั่น เลยนำมาตั้งแต่หัวค่ำ
เด็กตา
แล้วก็มาเผย
ดำ
นั่น
ๆ กอดวุฒิม.
เอ้
3 จบ
ย
กศน.
นั่น
ภาพจำคือหน้าแม
อยากลอง อยาก่ลอง
พ่อ
ลองโชว์
กับน้องที่ยังลำบาก หอบเอาความฝัน เพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้
โอ้ เสียงปานพุ่มพวง เสียงสะอื้นบาดท้าย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สบายดีพี่น้อง
สบายดีค่ะ